สบายดีพี่น้อง
สดใสพี่น้อง มานี่
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง ตำมังคุงอยู่เลยพี่น้องเลย
<laughs> อาหารตลาดพี่น้อง
ปิ้งไก่ปิ้งปลา
มันนี่บ่แดงมันได้ให้
ฮะ
มันนี่บ่แดงมันได้วะ
ขนาดป้าปิ้งขนาดโบแดงนี่จะเบิ่งเนาะ เกือบซ้ำเก้าอีกเลย ขนาดโบแดง
พยายาม <coughs> แม่ค่ะภาจิตจะ
เป็นตาย่านพี่น้องเลย ใครกว่าเก่าอยู่ กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง สิมา อืม
เอาอยู่มานางมื้อเช้านี่
เรา
มาเช้านี่นะอืม
ตายในเราเที่ยว
ลม
เที่ยวอยู่ในบ้าน มันสีหนาวเป็น
<laughs> หนาวไปเรื่อยวันนี้
คันบ่อยากเที่ยวก็บอกเด้อมันนอนอยู่เรื่องก็ได้เรื่องอยู่ใกล้ ไม่มีใครหลงอยู่เรื่องไม่ได้แม่เลย นอนกับสามีก็ได้คันญาตินะ
มันมีน้ำหมักอยู่แล้ว
สามีก็มักเลยเออ
มันกับเบื่อ พอปกตินะ จะมีแล้วนอนกับเท้าไม่เท้า
ได้ยังเนาะ เสือบ่ร้านเลยเด้อ มีเอื่อยแล้วก็นอนน้ำเอื่อย อืมสีเสือเจ้า
เรามันยังเห็นสัตว์เนาะ
ด้วยสง่า หนาวๆเลยลูกค้าลายเนาะ
หนาวเขา เข้าไปออกจากเฮือนนะ
อืม
คันแดดนะเข้าเบือกออกลูกเขาไม่ยังเนาะ
ค่ะ
เขาจะดำดำบ่
มันเสือ น้องมันเห็นแล้ว
เนาะหายแล้วพี่ทองไง
มันขาวแล้วไม่ขาว
โดยเชิญแซ่
อืม
ที่ว่าบักลินนี่
อืมอืมได้แล้วไม่หนึ่งก็ได้
โอ้ย
พอเห็นเห็นมันอ่อน ขอบใจเนี่ย
ชอบก็ได้นี่
เอาเรื่องของแฟน มีผู้ได้ม่วนทำได้เรื่องเนาะกินข้าวเวลากินข้าว
เป็นยัง
มาลุกห่อนลุกห่อนเนาะ
อย่าลูกค้ามาเนาะ
<laughs>
ได้เงินอยู่เนาะ งอนอยู่ไหนเนาะ ปลาร้าบกเพชร จำได้กับปากเวอร์อยู่เนาะ
ว่ามันหนาวนำ
มันโบแม่นแต่ว่าเบิ่งบักพริกแดงพูน ขนาดข่อยคนมักกินเผ็ดเลย
อืมจ้ามากินเบ็ด อืม หมูเครื่องข้าวเมือง
อันน่ะใส่ลูกดอก ได้ยังเอ้ยเสือบ่ เสือไอ้ไผ พ่อเป็นบ่ ไม่ก่อน แค่นอนบ่เอ้ย เพราะว่างามเลยนี่ขามันตัวนี้มันคนใน โอ้บ่เป็นหยังเบิ่งโลด
กินข้าวเด้อ
อันนั้นสี่ร้อยก็ได้ คนจ่อยคนตุ้ยเอื้อยคนพอดีบ่ คนบ่ตุ้ยบ่จ่อยบ่ น้อยตัวนี้บ่ โอ้โอ้ได้ได้ตัวนี้พอดีเลยเป็นใส่เอ็มใส่ได้แต่คนสูงซ้ำนี่ประมาณใส่แอล เอาสี่ร้อยก็ได้ โอ้เขาขายหกร้อยเวลาคนในได้นี่นะ
เคยไปไทยอยู่เถอะปิง ไทยเคยไปบ่
คนใน
อืมเห็นเดียวอยู่ไทยเห็นยัง
ทรงมันงามมันทรง
ไปเห็นอยู่หานเฮ็ดเล็บ
เห็นเล็บ
แม่น
อืม
ทรงใหญ่กว่าเอื้อยแต่ว่า โอ้ใหญ่กว่า
ที่แล้วบ่
ที่นี่ค่ะวะ
ที่แล้วเลยบ่
ตั้งแต่เขาเหียนพวกพักเหียนมาลงกัน
อืม
ตัวนี้คนยังในคือกัน ตัวนี้คนในกันเอาเอาที่นี้เอาตัวนี้ คนในตัวนี้ มันมีหนวกมันปลดออกได้ตัวนี้กันลงตัวนี้แต่ว่าเป็นคนใน ราคาเดียวกันเป็นใส่เอ็มตัวนี้เลย
อืม
แม่น ได้ขายดีกันตัวนี้กับมันอุ่นกัน สูงทำเฮาบ่หรือสูงกว่า โอ้มาเฮาลงโอ้ยได้ผัดเอื้อยน่ะยังง่ายบ่ได้ดอกอันนี้ผัดใหญ่กว่าเอื้อยนะพอดีงาม พอดีแล้ว ตรงมันงามสีมันก็งามตัวนี้ โอ้บ่ทันเอื้อย แขนยาวกว่าเอื้อยประมาณซ้ำนี้อันยาวกว่านี้ยาวกว่าเลยแค่นี้ พอดีอันนี้นะคนบ่อันนั้น เขาขายนะหาร้อยก็ได้เอาเอาสามร้อยแปดก็ได้อะ เอาสีนี้เนาะหรือสีไข่ไข่ก็งามเลยเอ้ยอืมคือว่าไข่เอา จะมักเบอร์หน่อยกว่านี้ก็มี สีไข่มีเบอร์หน่อย นะ เอาก็ได้เอาแต่แสนสามสิบห้า เอาคนนี่แหละต้องมามันหนาว ใช่เดี๋ยวบางห่อบางไหน
ได้หนังลุง
ที่หากันยังได้เสือ เอาไปใช้อันนี้ เสือเอื้อยได้บ่เอาเนาะเสือกันยาวได้เอื้อย มากที่เขามีหลายแบบอยู่แล้วเป็นม่วงก็มีหลาย
อะไรอ่ะ พี่น้อง
เกิดยังขึ้น
ป้า ขอยระบอกไปบอกลายเมื่อกี้
ถ่ายมาจนเมื่อยพี่น้องเอ้ยถ้าลืมกดอันตัวถ่ายพี่น้อง
โอ้โห บริโกดพี่น้องเอ้ย
อื
สิบ้าตายอ่ะ
ม ลูกคล้ายเครื่องพี่น้องเอ้ย ลุกไปลุกมาอยู่นี่แหละพี่น้อง
พี่น้องเอ้ยบอกไปเมื่อกี้ บอกกัน ถึงมีค่า มีค่าแล้วเรื่องเนาะ เป็นใช้ชีวิตได้ไร ไม่ลายหนึ่ง เบิดเลยมัน บริยินเลยพี่น้องเนาะ
ใส่ชีวิตมีค่านะได้บ่
อืม
กินข้าวก็ต้องเวลาพี่น้องหากใครแต่กระเพาะบ่ขึ้นได้ค่อยนะใครแต่กระเพาะดีเนาะ ยังเลยมั้ง
พอขึ้นย้อนเป็นเป็นบ่อค้าอยู่ไทยนะพี่น้อง
อืมตอนนี้
ไก่อ่ะอืม เรื่องไก่ขายก๋วยเตี๋ยวนี่ ไก่จะกินข้าวได้ตอนนั้น
เออ ไม่ใช่ว่าเอาใบอันนั้นมาคือเพื่อนกินซะ เมีย
มันบ่มีหน่อต้ม
อ๋อ เราบ่มีหน่อต้ม หน่อต้มพอ
กินข้าวนะ <coughs> สิกินได้ตอนบ่มีลูกค้า
แม่เลยพี่น้องเอ้ย
บัดนี้พอลูกค้าว่างจังได้กินข้าว
เหาะเฮินเด้ออะ
พอลูกค้าเข้ามาพอลูกค้าเข้ามาเราต้องลุกไปปาจานเขาไว้
เธอคอยนั้นมามากิน คือในแล้วเฮานั่งอยู่เนาะ แล้วลูกไปเลยลืมหานะมันเผามามากินมืดมาเถอะก็บ่ได้กินซ้ำ
อ่า ที่อยู่ได้เพราะหยัง เจ้านายให้เงินเดือนหลายกว่าหมู่ <laughs> ก็เลยอยู่ได้ ไก่เป็นคนลวกเส้นเนาะพี่น้องขายก๋วยเตี๋ยว แล้วก็ คีบลูกชิ้นคีบเนื้อคีบ หลายอย่างเนาะ เด็กเสริมบ่ได้เท่าไก่ได้
แม่นบ่
โอ้ฉันขอสิมี เงินซื้อรถมอไซค์เหรอ
อืมดูเนาะเจ้ากันเนาะ
มา
แต่อีต้นจะได้มาอยู่นำข่อยจะแม่นถูกเนาะ
ก็ว่าเดือนหนึ่งก็หมื่นห้าหมื่นหก
อืมมาอยู่กับเมียเขาบ่ได้พอกี่อีก
มันให้
เพื่อเอาให้เมียอีกเหรอ เนาะ
อืม
แต่อีต้นเจ้าอีกวาสนาเจ้าเอ้ย
วัฒนาฟองกำกา
เรียกหัวดิ กินให้มันอิ่มเขานะ
อืมอืม คิดคิด
เอาเลยพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ขอจบเพียงเท่านี้นะพี่น้องเนาะพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง กราบสบายดีพี่น้อง
สบายดี